เจ๊ที่เจ๊พูดมาแปลว่าอะไรอะคะ
จำใส่กะล่าเฮสูไว้สอนมันไหนก็บ่เคยจำ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า สบายดีบ่ ถ้าสบายดีส่งเสียงกรี๊ดหน่อยเลย อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปกันนานแสนนาน สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเทคอีกสักทีนะ1 2 3ขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ แบบนี้แหละที่ต้องการ ขอร้องได้ไหมได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อน อันนี้คิ้วหรือสะพานพระราม8เนี่ยฮะ พี่น้องชาวบุรีรัมย์มาเสียงวะ ลังเข้า โอ้ยหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา เอมี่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  เสียงไปไหนพี่น้องชาวบุรีรัมย์ ชะชะ ชะชะ กล้องฮะจับดีๆเลยนะพร้อมนะฮะมองไปในกล้องตรงกลางของแอดด้านะพร้อมรับ1 2 3มาเลยนะพร้อมนับพร้อมนะ1 2 3ขอบคุณครับ ไป